นอนวันกับเด็กๆลมพัดดีครับผมอากาศไม่ร้อน สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ดีเดินมาดูนะครับสั่งติดผ้าม่าน พอดีลุงเดียก้าวไปบ้านนะครับธุระเนาะพอดีป่า ก็ไปสั่งปูนนะครับตีเปิดหน้าบ้านสักนิดครับผม สั่งปูนสั่งทรายนะ ก็เลยเพิ่งกลับมาครับ นี่ น้องจังนะครับติดผ้าม่าน จังเดินตอนน้ำยากับกันจัดปลวกเสร็จแล้วนะครับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้สั่งน้ำทำไมจ้าจัง
ใช่ออกบ่
แม่นเข้าออก
ใช่เวลาบ่ครับ เบิ้ลเลยบ่
บ่บ่
อันนี้
หมุนเข้าไปอีก
อืม อันนี้ก็เรียกสีอะไรครับผม ผ้าม่าน
สีฟ้าออกน้ำเงินค่ะ
อ่าฟ้าอมน้ำมันนะ
น้ำเงินออกโทนฟ้าก็ได้
อืม อ๋อสองชั้นตัวสีขาวนี่ก็คือ
ผ้าโปร่ง
อืม
มันจะมันมันไหนที่เขาสวยๆ
แม่น
ตัวเรียกไดน้ำ นี่
อันนี้ส่งสัญญาณดีค่ะ
สวยกับสีแบบนี้ไม่กว่ามันแสงสว่าง หลอดกามาไม่ได้ คือสีแบบนี้แสงสว่างเข้าไม่ได้แน่เนาะ อย่างกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไฟเนี่ยหมดสิทธิ์เนาะจากดับภายนอก
ค่ะ
ส่วนห้องนอนด้านบนคนละสีกัน
ค่ะของ
อ๋อ
ของห้องของอุ๋งอิ๋งจะเป็นสีชมพู
อ๋อ
ที่เหลือจะเหมือนกันหมดเลย
ครับผม ของน้องจะพิเศษหน่อย โอเค
ของน้อง สีเสร็จเรียบร้อย
น้องเลือกเอง
ส่งได้
<laughs> ของน้องเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ลุ้นเอานะครับผมนะ จากช่องของพ่อเอกแม่หน่อยแล้วกันเนาะ นี่ลุงเดียให้ดูห้องโถงห้องด้านล่างพอนะครับ เดี๋ยวของน้อง ก็ให้พ่อเอกกับ น้องอัปเดตให้ให้ดูนะ เพราะของน้องจะน้องจะพิเศษน้องเลือกเองเนาะ อันนี้เดี๋ยวลุงเดียดูภาพรวมๆ บรรยากาศครึ้มอีกแล้วทั้งวันครับผมไม่มีแดด แต่ดีไม่ตกนะครับ แต่งานภายในจะไม่มีปัญหานะครับ ถึงฝนตกก็ไม่มีปัญหา ส่วนเจจำปีแกก็จะผักไว้ก่อนนะครับผมนะมาก็เดินอ่า ต่อน้ำยามจัดปลวกไร่เสร็จซับนะครับแล้วก็ผัก ก็เตะปืนนะครับทีนี้เตะปืนแล้วก็ ก็แบบเจ้า แล้วปักในส่วนนั้นไปก่อนนะครับ อันนี้งานภายในนะครับจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับฝนเราปิดประตูบ้านได้ โอ้ติดเลยดูดูได้เลยครับผมดูสวยเลย นี่ครับนะ เดชภาพรวมให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมเนาะ
แต่ตัวอะไรปัด ตัวนี้ล่ะห้องเนี่ยตัวนี้ล่ะ ไม่ชุดนี้อ่ะ ยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
เอาผ่าแขนไปด้วย เดี๋ยวมันจะได้ไปจอด
โอเคครับผมอัปเดต ความคืบหน้าให้ดูนะครับผมนะเกี่ยวกับงานติดผ้าม่าน ให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม เดี๋ยวลุงเดียไปดูน้ำนิดกับผมสั่งไปนานจังแล้ว ให้จังเนาะ เป็นชั่วโมงแล้ว ลืมหรือเปล่า เด็กๆนอนกันนะอย่ากวนอย่าซน อย่าดื้ออ่า กินอิ่มนอนหลับ มีถ้อยมามาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ เอฟ ซี จุดนี้คงไม่กัดแล้วครับเพราะว่าเห็นสภาพแล้วไม่มีร่องรอย นะบุญรอดเนาะ เอ้ยอ๋อได้ยินนะ อ๋อได้ยินได้นอนพักผ่อนบ้าง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตความคืบหน้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าได้แบบไหนเพิ่มเติมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ แล้วก็ ติดตามเฟซให้ด้วยนะครับ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมนะ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับก็ไปกดติดตามได้นะครับจะลงอัปเดต ให้ดูนะครับผมเนาะความเคลื่อนไหวของน้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ภาพสวยๆงามๆของเด็กๆแก๊งซีก้าของเรานะครับผมเนาะความน่ารักของพวกเขา นะ ไอ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม